รถรับส่งนักเรียน ลืมเด็กนักเรียนไว้ในรถ แล้วน้องเสียชีวิต จะเคลมอะไรได้บ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ ค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เราก็คงจะเคยได้ยินข่าวเศร้าหลาย ๆ ครั้งที่รถรับส่งนักเรียนลืมเด็กนักเรียนไว้ในรถแล้วน้องขาดอากาศหายใจแล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะค่ะครูหมีก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ฟังนะคะ ถ้าหากว่า เกิดเหตุการณ์เศร้าขึ้นมากับเราหรือคนใกล้ตัวเราเราก็จะได้บอกกันได้นะคะว่าจะสามารถเคลมอะไรได้บ้างนะคะ กรณีที่หนึ่งคือกรณีที่รถคันนั้นทำประกันภาค ภาคบังคับไว้นะคะ ก็คือพรบก็จะสามารถเคลมได้ในวงเงิน ห้าแสน บาทนะคะ กรณีที่สองคือถ้าหากรถคันนั้นได้ทำประกันภาคสมัครใจ คือประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองบวกชั้นสามชั้นสามบวกไว้นะคะ ก็จะเคลมได้อีก ห้าแสน บาทนะคะ กรณีที่สามกรณีที่ผู้ปกครองซื้อประกันชีวิตให้น้องนะคะ ประกันหลักก็จะเคลมความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตทุกกรณีได้ ตามวงเงินที่ผู้ปกครองซื้อไว้นะคะ กรณีที่สี่ถ้าผู้ปกครองซื้อประกันส่วนควบอุบัติเหตุก็จะเคลมได้อีกหนึ่งวงเงินนะคะ เป็นวงเงินที่สี่นะคะ กรณีที่ห้าคือกรณีที่โรงเรียนทำประกันกลุ่มประกันอุบัติเหตุให้เด็กนักเรียนนะคะ ก็จะเคลมได้อีกวงเงินหนึ่งนะคะค่ะ เห็นไหมคะว่า มันมีความคุ้มครองความอุ่นใจในกรณีที่เราซื้อประกันไว้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้ขึ้นกับบุตรหลานของเราเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเงินมากมายเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะต้องเสียบุตรหลานอันเป็นที่รักไป เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ถ้าเรามีประกันไว้เราก็มีความอุ่นใจ หากว่าท่านอยากจะทำพรบหรือทำประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันภัยทุกรูปแบบ ก็คลิกลิงก์โปรไฟล์หน้าครูหมีมาเลยค่ะครูหมีจะบริการทุกท่าน หรือถ้าหากว่าท่านอยากจะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา มาลดรายจ่ายจากในสิ่งที่กฎหมายบังคับให้ต้องต่อพรบทุกปี และมาเพิ่มรายได้ในการที่จะรับทำให้คนอื่นค่ะ ก็คลิกลิงก์มานะคะ มาปรึกษาหารือมาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ